สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแอปที่มีชื่อว่าเครื่องมือวัด ซึ่งเป็นแอปพื้นฐานที่ติดมากับตัว iPhone อยู่แล้ว เราจะมาดูกันว่าแอปตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เปิดแอปเครื่องมือวัดขึ้นมา เราสามารถใช้งานแอปนี้ได้สองแบบ แบบแรกก็คือเมนูเครื่องมือวัด เราสามารถใช้แอปนี้แทนไม้บรรทัดหรือว่าตลับเมตร เพื่อวัดความกว้างความยาวของวัตถุได้ วิธีการใช้งานให้ขยับจุดกึ่งกลางในวงกลม ไปที่มุมใดมุมหนึ่งของวัตถุ แล้วแตะเครื่องหมายบวก จากนั้นทำการลากจุดในวงกลมไปยังตำแหน่งสิ้นสุดของวัตถุ แล้วแตะเครื่องหมายบวก ตัวแอปหรือว่าตัว iPhone ก็จะคำนวณความกว้างหรือว่าความยาวให้เราถัดมาแบบที่สอง เมนูระนาบ การใช้ระนาบเราจะใช้ในกรณีที่ต้องการวางวัตถุให้ได้ระดับ ตัวอย่างเช่น ผมต้องการวางกรอบรูป ผมก็จะใช้ iPhone วางระนาบบนกรอบรูป เพื่อดูตัวองศาให้เป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แสดงว่าวัตถุที่เราวางไว้ได้ระดับพอดีแล้วนะครับขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ เมนูเครื่องวัดเราสามารถเลือกหน่วยให้เป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นนิ้วได้ โดยไปที่การตั้งค่า เลือกเครื่องมือวัด ถ้าต้องการหน่วยวัดเป็นนิ้วให้เลือกระบบอังกฤษ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรให้เลือกเป็นเมตริกนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ